ค่ะ ก็มาพบกับเรื่องเด็กๆบ้างนะคะ ก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ obstructive sleep apnea หรือว่าที่เราเรียกว่า โอ เอส เอ นะคะ หรือก็คือเรื่องของ ภาวะที่มีการหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้นทางเดินหายใจเนาะ ก็ ส่วนใหญ่คนไข้ที่ก็จะมักจะมาหาเรื่องของการนอนกรนเนาะ นอนกรนคืออะไรก็คือการที่ เป็นเสียงที่เกิดจากการที่เราหายใจเข้าผ่านทางเดินหายใจที่มันตีบแคบลง แล้วก็มีการสั่นสะเทือนของ oropharyngeal wall ในขณะที่เรานอนหลับเนาะ ซึ่งการนอนกรนที่เราจะต้อง ระมัดก็คือระมัดระวังว่าจะเป็น โอ เอส เอ ได้หรือเปล่าก็คือในกลุ่มที่เป็น habitual snoring หรือว่านอนกรนมากกว่า สาม ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ ในการเกิด โอ เอส เอ เนี่ยก็จะมี severity ตั้งแต่น้อยไปมากเนาะอาจจะเริ่มตั้งแต่เป็นแค่ primary snoring หรือว่าการนอนกรนทั่วๆไปก็คือกลุ่มนี้ก็คือจะแค่มีการนอนหายใจเสียงดังเนาะแต่ว่าคนไข้ก็คือปกติดี ไม่มีภาวะการเปลี่ยนแปลงอื่นๆของร่างกาย ต่อมาถ้าเกิดสมมติว่ามีการ อุดกั้นทางหายใจมากขึ้น มีเกิดที่เราเรียกว่า upper airway resistance syndrome เนี่ยก็ อาจจะเริ่มมีปัญหาอย่างเช่นก็คืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพของการนอนหลับ มีการเกิด arousal หรือว่ามีการ การตื่นตัวของสมองทำให้การ sleep cycle ของเราเนี่ย ผิดปกติไปทำให้คนไข้เนี่ยจะเริ่มมีอาการตอนกลางวันอย่างเช่น มีอาการง่วงนอนตอนกลางวัน แต่ว่าอื่นๆก็ยังปกติดีอยู่ต่อมาถ้าเกิดเริ่มอุดกั้นมากขึ้นเริ่มเริ่มมี partial upper airway obstruction ก็จะเริ่มมีการหายใจที่แรงขึ้น มีผลต่อการแลกเปลี่ยนก๊าซผิดปกติไป จนถ้าเกิด severe มากสุดก็คือเกิดภาวะ complete airway obstruction หรือว่าเป็น โอ เอส เอ ในที่สุดค่ะ ก็ โอ เอส เอ เนี่ยก็คือเป็นภาวะที่เนาะมีการตีบแคบของทางเดินหายใจขณะหลับนะคะ ก็อาจจะทั้ง complete หรือว่าเป็น partial ก็คือทำให้เกิดเป็น apnea หรือ hypopnea ซึ่งอาจจะพบร่วมกันกับภาวะที่มี gas exchange ผิดปกติไป อาจจะมีเรื่องของ hypoxia หรือ hypercarbia แล้วก็มีเรื่องของ arousal หรือว่ามีการตื่นตัวของสมองในขณะที่นอนหลับเนาะ ก็ในส่วนไหนในคนไข้เด็กเนี่ย คนไข้เด็กที่มาด้วยเรื่องของ habitual snoring อะค่ะก็คือพบประมาณ สามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์โดยในเด็กไทยเนี่ยพบประมาณ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ส่วนเด็กที่มีปัญหาเรื่องของ โอ เอส เอ เนี่ยพบประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ในเด็กไทยก็คือประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ก็คือเฉลี่ยแล้วก็คือประมาณสัก สี่ถึงหก คนที่มีเรื่องของ habitual snoring จะพบ โอ เอส เอ ประมาณสักคนหนึ่งค่ะ peak ก็คือจะพบในช่วงอายุประมาณ สองถึงแปด ปี ซึ่งเป็นช่วงที่ Lymphoid กำลัง hyperplasia เนาะก็คือเนื่องจากว่าเป็นเรื่องของเกี่ยวกับ upper airway obstruction นะคะซึ่งทางเดินหายใจก็คือในเด็กเนี่ยก็จะมีพวกของทอนซิลอะดีนอยด์ซึ่งในวัยนี้คือเป็นช่วงที่ต่อมเราเนี่ยกำลัง proliferative เนาะมันทำให้เจอ peak age ในช่วงนี้ได้ แล้วก็ในผู้หญิงผู้ชายก็คือพบพอๆกันค่ะ เราก็จะสงสัยคนไหนบ้างเนาะที่จะแบบว่าจะเป็น โอ เอส เอ หรือเปล่าเนาะอย่างเช่น อันที่หนึ่งก็คือเป็น habitual snoring หรือว่ามาด้วยนอนกรนเนี่ยมากกว่า สาม ครั้ง สาม คืนต่อสัปดาห์ อาจจะมีประวัติว่าต้องนอนนอนกรนหายใจเสียงดัง หายใจเร็ว หายใจแรงเนาะแล้วก็จากนั้นก็เหมือนกับนิ่งเฮือกไปเหมือนหยุดหายใจ จากนั้นก็เฮือกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็มีปัญหาเรื่องปัสสาวะรดที่นอน หรือว่านอนท่าลำบากเนาะอย่างเช่นต้องนั่งนอนในท่านั่ง หรือว่าต้องแหงนคอขึ้นเนาะเขียวปากเขียวเนาะแล้วก็ตื่นตื่นนอนมาก็จะมีอาการปวดหัว กลางวันง่วงนอน แล้วก็มีปัญหาเรื่องการเรียนหรือพฤติกรรม อย่างเช่นพฤติกรรมก้าวร้าวมีสมาธิสั้น ตรวจร่างกายจะเจออะไรได้บ้างเนาะอาจจะเจอได้ทั้งเด็กอ้วนเนาะหรือว่าเด็กผอม มีต่อมทอนซิลอะดีนอยด์โต มีลักษณะของ adenoid facies ลักษณะหน้าผิดปกติอย่างเช่น มีคางเล็กหรือว่าคางร่น high arch palate มี failure to thrive อาจจะพบว่ามี hypertension มี right side heart failure ได้นะคะ อันนี้ก็ตัวอย่างตรวจร่างกายเนาะอันเห็นว่าก็คือเด็กรูปแรกเนาะก็จะเห็นว่าเป็น adenoid facies นะคะก็เขาจะเห็นว่าเขาจะหายใจทางปากเนาะอืมแล้วก็จะมีจมูกเชิดๆนิดนึง อันนี้ก็เป็นทอนซิลโตนะคะ high arch palate แล้วก็ในเด็กที่แบบว่าคางเล็กคางร่นไปข้างหลังเนี่ยก็ทำให้ให้จอขากรรไกรของเขาเนี่ยก็คือจะเบียด airway ทำให้ airway มันตีบแคบลงเกิด obstruction ได้ นอกจากนี้ก็คือยังมีเด็กอีกกลุ่มหนึ่งที่แบบว่าต้องระมัดระวังว่าเขาเนี่ยจะมีโอกาสเป็น โอ เอส เอ ได้มากเนาะได้แก่กลุ่มที่เป็นดาวน์ซินโดรม มีปัญหาเรื่องของ neuromuscular ต่างๆ อย่างเช่น เป็น neuromuscular weakness เป็น Duchenne เอส เอ็ม เอ หรือว่าเป็นพวก cerebral palsy spastic ซี พี เนาะมีปัญหาเรื่องของ craniofacial abnormality อย่างเช่นเป็นพวกเป็น Pfeiffer syndrome อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเรื่องของ achondroplasia mucopolysaccharide แล้วก็ Prader-Willi syndrome ถ้าเกิดเด็กกลุ่มเหล่านี้ก็คือต้องระวังว่าเขาอาจจะมี โอ เอส เอ ร่วมด้วยได้ แล้ว โอ เอส เอ สำคัญยังไงทำไมเราถึงต้องให้ความสำคัญต้อง early detection นะคะ ก็คือก็อย่างที่รู้กันเนาะว่า โอ เอส เอ มันเกิดจากการที่มีการตีบแคบของ upper airway เนาะไม่ว่าจะเป็น complete หรือ partial ก็ตาม ซึ่งสาเหตุมันอาจจะเกิดจาก anatomical ที่มันผิดปกติ ก็คือทำให้เกิดการตีบแคบอย่างเช่น มีต่อมทอนซิลนอยโต หรือว่ามีโครงสร้างกระดูกผิดปกติ หรือเกิดจากปัญหาเรื่องของ neuromuscular ที่ทำให้ muscle มัน relaxation muscle มันหย่อนทำให้ทางเดินหายใจมันตีบแคบลง ซึ่งผลของการที่มี airway obstruction เนี่ยมันจะทำให้มีปัญหาอะไรบ้าง ก็มีปัญหาเรื่องของการทำให้การนอนหลับผิดปกติไปเนาะนอนหลับไม่สนิท แล้วก็ sleep cycle ผิดปกติไป คนไข้ต้องใช้แรงในการหายใจเพิ่มขึ้นทำให้ intrathoracic pressure เพิ่มขึ้น แล้วก็ยังมีภาวะเรื่องของ intermittent hypoxemia ซึ่งผลดังกล่าวเหล่านี้มันก็ทำให้กระตุ้นให้เกิด sympathetic activity ที่เพิ่มขึ้น มี coagulable state ที่เพิ่มขึ้น มีปัญหาเรื่องของ inflammation oxidative stress ที่เพิ่มขึ้น ซึ่งก็จะมีผล long term consequence ต่างๆ มากมายเนาะ อย่างเช่น ในเรื่องของ cardiovascular อาจจะพบปัญหาเรื่องของ hypertension heart failure coronary artery disease มีเรื่องของ atherosclerosis โอกาสเกิด ดี เอ็ม มากขึ้น dyslipidemia แล้วก็อาจจะเจอในเรื่องของปัญหาเรื่องของ cognitive อย่างเช่นเป็น เอ ดี เอช ดี ได้มากขึ้น มีปัญหาเรื่องของ memory หรือว่า impair school performance ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึงคือปัญหาเรื่องของ psychosocial อย่างเช่นเรื่องของ stress disorder ต่างๆ ค่ะ แล้วก็สำหรับในการวินิจฉัยนะคะ เราจะวินิจฉัย โอ เอส เอ ยังไงบ้าง มันก็จะมี สอง แบบก็คือทั้งเป็น screening tool แล้วก็ diagnostic tool เนาะ screening tool ที่เราใช้บ่อยๆก็อย่างเช่น การใช้ questionnaire หรือแบบสอบถามเนาะ การใช้ video recording อย่างเช่นการที่เราให้ผู้ปกครองเนี่ยไปอัดรูป เวลาที่ลูกนอนกลางคืนเนาะว่าเขานอนกรนเป็นยังไง นอนแบบอ้าปากหายใจเสียงกรนเป็นยังไง มีหยุดหายใจหายใจเฮือกไหม เปิดหน้าอกดูดูลักษณะหน้าอก หน้าท้องว่าหายใจเป็น paradoxical movement หรือเปล่าเนาะ แล้วก็การทำ overnight pulse oximetry ส่วน diagnostic tool ที่เป็น gold standard ก็คือการทำ พี เอส จี นะคะ อันนี้ก็เป็น questionnaire แบบสอบถามเนาะที่เราเรียกว่า คิว เอส เอ สิบแปด นะคะก็เอ้ย โอ เอส เอ สิบแปด นะคะ ก็คือเป็นแบบสอบถามที่ใช้ประเมินคุณภาพชีวิตทั้งหมด สิบแปด คำถาม ก็จะประเมินเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาเรื่องการนอนหลับ แล้วก็เอฟเฟกต่างๆ ของการนอนหลับของคนไข้รวมถึง caregiver concern ด้วย ซึ่งจะเห็นว่าเอ๊ะแบบสอบถามอันนี้คือมันค่อนข้างจะมี sens กับ specific ค่อนข้างจะต่ำดังนั้นจึงไม่ได้ใช้ในการวินิจฉัย โอ เอส เอ แต่ว่าเราสามารถนำ questionnaire นี้มาใช้ในการประเมินคุณภาพชีวิตของคนไข้ติดตามอาการ แล้วก็ดูความรุนแรงของภาวะ โอ เอส เอ ได้ อันนี้ก็จะเป็น imaging นะคะ ที่อาจจะช่วยในการดูเรื่องของ adenoid tonsillar hypertrophy ค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็เป็น พี เอส จี หรือ Polysom นะคะ ก็อันนี้นางแบบคุ้นๆไหมคะไม่ใช่ก็เป็น gold standard ในการ diagnosis โอ เอส เอ เนาะก็ในการทำ โอ เอส เอ เนี่ยก็คือไอ้ทำ พี เอส จี เนี่ยก็จะประเมินในหลาย modality ด้วยกัน ซึ่งสามารถที่ช่วยในดูเรื่องของการดูเรื่องของ severity ของโรค แล้วก็ดูเรื่องของการ treatment ว่า adequate ดีหรือยัง หรือว่าในคนที่ต้องมี positive pressure therapy เนี่ยก็จะช่วยในการ titrate ได้ แต่มันก็มีข้อเสียก็คือ อันที่หนึ่งคือราคาแพงเนาะแล้วก็มีสถานที่ทำน้อยเนาะต้องมีอาศัย technician ที่มีความชำนาญ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือในผู้ป่วยเด็กก็ค่อนข้างยากเนาะเนื่องจากต้องติดเฟอร์นิเจอร์ตามตัวเยอะมากนะคะ อย่างเช่นมันก็จะต้องดูประเมินหลาย ๆ อย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นดูจุดจุดที่คลื่นสมอง ดูกล้ามเนื้อตากล้ามเนื้อ บริเวณคางอะไรเงี้ยค่ะ ติด pulse oximetry ติด end-tidal ซี โอ ทู ดู chest ดู abdominal movement เนาะแล้วก็ดู end-tidal ซี โอ ทู แล้วก็ต้องมีกล้องดูลักษณะการนอนเนาะซึ่งก็ทำได้ตั้งแต่เด็กๆทารก เป็นต้นไปก็ทำได้นะคะ ก็เห็นว่าเครื่องจะใหญ่กว่าเด็กแล้วเนาะแล้วก็ในของเด็กเนี่ยก็คือในการ diagnosis เนี่ยก็จะ criteria ก็จะไม่เหมือนผู้ใหญ่เนาะแล้วคือถ้าเกิดเอาแค่ถ้าเกิดเรามี apnea hypopnea index หรือ เอช ไอ เนี่ยมากกว่า หนึ่งจุดห้า per hour ก็ถือว่าเป็น mild O S A นะคะ ถ้าเกิด ห้าถึงสิบ ก็คือเป็น moderate แล้วก็มากกว่า สิบ ก็เป็น severe ค่ะ ต่อมาอีกอันนึงที่เป็น screening tool ที่เราสามารถทำได้ได้ง่ายกว่าเนาะก็คือ overnight pulse oximetry นะคะ ก็การทำก็คือเป็นการติดออกซิเจน ดูออกซิเจน saturation ในขณะนอนหลับในตอนกลางคืนเนาะแล้วก็นำมาดูว่ามีการ desaturation เนี่ยบ่อยแค่ไหน แล้วก็เข้าไปเข้า criteria ว่าจะเป็น O S A แบบไหนเนาะซึ่งการทำ test เนี้ยก็คือก็คือจะค่อนข้าง high specificity แต่ว่าอาจจะ low sensitivity ดังนั้นก็คือในกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่ผลผลคะแนนเข้าได้กับพวกซีเวียเนี่ยก็จะเชื่อถือได้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดในกลุ่มที่ผลออกมาเป็น normal หรือว่า inconclusive เนี่ยอาจจะอาจจะต้อง need การตรวจเพิ่มเติม ถ้าเกิดมันดูไม่ไม่เข้ากับประวัติของคนไข้เนาะซึ่งเขาก็แนะนำว่าถ้าเกิดในกรณีที่เราเนี่ยไม่สามารถจะตรวจ พี เอส จี ได้ แล้วก็คนไข้เนี่ยมีอาการที่มันเข้าได้กับ โอ เอส เอ ร่วมกับผลผลตรวจ test overnight positive เนี่ยก็จะถือว่าเป็นข้อบ่งชี้ที่เด็กควรจะรับการรักษานะคะสำหรับของไทยเราเนี่ยก็จะมีguideline เนาะจะเป็นแนวทางการวินิจฉัยและรักษาเด็กที่นอนกรน แล้วก็มีต่อมอะดีนอยด์ทอนซิลโตนะคะ อันนี้สามารถไปเปิดดูได้นะเขาก็จะแนะนำในเด็กที่เป็นก็คือมีประวัติเรื่องของการนอนกรน มีอาการของ โอ เอส เอ มี adenotonsillar hypertrophy เนาะโดยถ้าเกิดไม่ใช่ไม่ใช่กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสี่ยงก็คือที่กล่าวไปเบื้องข้างเมื่อต้นไปแล้วนะคะ ก็คือถ้าเกิดมีอาการดังกล่าวเนี่ยก็ให้ลอง try medical treatment ดูก่อนประมาณสัก สี่ถึงหก สัปดาห์ จากนั้นก็ดูว่าหลังจาก treat แล้วเนี่ยดีขึ้นไหม ถ้าเกิดดีขึ้นก็ดูว่าจะให้ยาต่อหรือจะหยุดยาเนาะ แต่ถ้าเกิดอาการยังไม่ดีขึ้นเนี่ยก็แนะนำว่าต้องตรวจเพิ่มเติม กรณีที่ทำ พี เอส จี ได้ก็ทำ พี เอส จี ถ้าเกิดทำไม่ได้ก็อาจจะต้องทำ pulse overnight pulse oximetry แล้วก็ประเมินอีกทีหนึ่งว่าคนไข้เป็นเป็น โอ เอส เอ หรือเปล่า severity แค่ไหน แล้วก็ management ต่อไปอย่างเช่นการทำ adenotonsillectomy ค่ะสำหรับ โอ เอส เอ ในเด็กกับผู้ใหญ่ต่างกันไหม ก็ต่างกันเนาะ ก็อย่างเช่น อันที่หนึ่งก็คือสาเหตุเลยในเด็กเนี่ย ส่วนมาก most common ก็คือเกิดจาก adenotonsillar hypertrophy นะคะ แต่ว่าผู้ใหญ่เนี่ยมักมักจะเกิดจากใน obesity มากกว่า ส่วนอาการในเด็กก็คือมักจะมาจะเจอในเด็กที่แบบว่า hyperactive ซนสมาธิสั้นเนาะส่วนผู้ใหญ่จะเป็นอาการพวก daytime sleepiness ก็คือง่วงตอนกลางตอนกลางวันนะคะ แล้วก็ดังนั้นก็คือเด็กก็จะมาเจอในแบบว่ามีปัญหาเรื่องของ neurocognitive เรื่องของสมาธิสั้นเรื่องของ growth retardation แต่ผู้ใหญ่จะเจอในเรื่องของ cardiovascular อย่างเช่น hypertension อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เกณฑ์ในการวินิจฉัยอาจจะแตกต่างกันเนาะการรักษาดังนั้นในเด็กเนื่องจากเกิดจาก เอ ที เอช เนาะก็จะรักษาโดยการทำ surgery ก็คือ adenotonsillectomy แต่ถ้าเกิดผู้ใหญ่มันเกิดจาก obesity ก็มักจะต้องเป็นการใช้ ซี แพป นะคะ อันนี้ก็จะเป็น modality ในการรักษาเนาะก็จะมีทั้งการ surgery เนาะการใช้ positive airway pressure ลดน้ำหนัก หรือว่าการรักษาทางทันตกรรม หรือว่าการใช้ยานะคะอ่ะอย่างเช่น คนที่หนึ่งเนาะก็บอกว่าเป็นเด็กผู้ชายเนาะมามีปัญหาเรื่องของสมาธิสั้นเนาะแล้วก็รักษาด้วยการใช้ยาไปแล้วก็รู้สึกว่าไม่ดีขึ้นเลย เขาก็เลยแบบว่าลอง consult ดูซิว่ามีปัญหาเรื่อง sleep ไหม ก็ตรวจร่างกายก็พบว่ามีทอนซิลโต แล้วก็ไปทำ พี เอส จี ได้ เอช ไอ หก เนาะ อันนี้ก็เป็น moderate โอ เอส เอ เนาะ ซึ่งอันนี้ก็เห็นเนาะว่าทอนซิลโตเนาะ แล้วก็เป็น moderate โอ เอส เอ ก็น่าจะต้องทำ surgery เนาะ ก็คือทำ adenotonsillectomy นะคะ ก็จะเห็นว่า adenoid adenotonsillar hypertrophy ก็คือเป็น most common risk factor ของ โอ เอส เอ ในเด็กเนาะ ซึ่ง first line ในการ treatment ก็คือทำ ที แอนด์ เอ ก็คือจะ recommend ในคนที่เป็นกลุ่ม moderate to severe ก็คือมี เอช ไอ มากกว่า ห้า ขึ้นไปนะคะ แล้วก็แต่ว่าก็ต้องเฝ้าระวังก็คือบางกลุ่มก็คือจะมี complication ก็คือในการผ่าตัดอาจจะต้องกลุ่มนี้ก็ต้อง pay attention เป็นพิเศษ อย่างเช่นในกลุ่มที่อายุน้อยกว่า สาม ปี หรือว่าก่อนผ่าตัดเนี่ยผลผลเป็น severe โอ เอส เอ ก็คือมี เอช ไอ มากกว่า สิบ หรือว่ามีโรคร่วมเนาะอย่างเช่นเป็น cor pulmonale หรือว่า hypertension มีประวัติ failure to thrive เป็น obesity มีประวัติ infection ก่อนหน้านี้ หรือว่ามี comorbid เป็นพวก craniofacial anomaly มีหรือมีโรคประจำตัวเป็นโรคของ neuromuscular disorder หรือเป็น chronic lung disease อยู่เดิม แล้วก็หลังผ่าตัดเนี่ยพบว่าส่วนหนึ่งเนี่ยจะกลับมาเป็นจะจะมี recurrent หรือว่าอาจจะยังไม่หายจากภาวะ โอ เอส เอ เนาะซึ่งจะพบได้ในกลุ่มที่เป็น obesity หรือว่าเป็นกลุ่มที่เป็น severe โอ เอส เอ ก่อนผ่าตัด หรือว่ามีพวก underlying เป็นพวก craniofacial anomaly หรือว่า neuromuscular abnormal รวมถึงว่ามีพวก family history ของ โอ เอส เอ นะคะ นอกจากนี้นะคะในการรักษาในเรื่องของการผ่าตัดเนี่ยก็คือนอกจากการทำ ที แอนด์ เอ แล้วก็คือในการรักษาก็คือสามารถทำวิธีอื่น ๆ ได้อีก อย่างเช่น ก็คือแล้วแต่ว่าคนไข้เนี่ยเป็นจากสาเหตุใด อย่างในกรณีที่มีปัญหาเรื่องของ craniofacial anomaly ก็คืออาจจะต้อง correct ที่มันผิดปกติเนาะก็คือทำ craniofacial surgery เนาะ หรือว่าการทำ tracheostomy ก็อาจจะแนะนำในรายที่เด็กที่มีปัญหาเรื่องของเป็นเรื่องของ ซี พี เนาะหรือว่าแบบว่าเป็น severe craniofacial anomaly ที่แบบว่าผ่าตัดไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องทำ tracheostomy bypass ไปก่อนเนาะหรือว่าการทำ ยู พี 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 การทำ bariatric surgery ในเด็กอ้วนค่ะ ต่อมานะคะ อีกเคสหนึ่งก็เป็นสมมติว่าเป็นเด็กผู้หญิง หก ขวบนะคะบอกว่านอนกรนมาประมาณ หก เดือนแล้ว นอนอ้าปากหายใจเนาะแล้วก็ตรวจร่างกายก็พบว่าทอนซิลเนี่ยประมาณเกรดหนึ่งเนาะก็มีจมูกบวมซีดค่ะ มีน้ำมูกใสๆเนาะมีทำ skin prick test เป็น house dust mite ด้วย อันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็น เอ อาร์ เนาะก็มีการศึกษาก็พบว่า เอ อาร์ กับ โอ เอส เอ เนี่ยก็มีความสัมพันธ์กันเนาะ มันมี inflammatory เกิดขึ้นเนาะ ถ้าเกิดสมมติว่าเรารักษา เอ อาร์ ได้ดีเนี่ย โอ เอส เอ มันก็น่าจะดีขึ้นด้วยได้เนาะนั่นก็คือเป็น role ในการรักษา เอ อาร์ หรือว่าแล้วก็การใช้พวกกลุ่มของ anti inflammatory ในการรักษาเด็กที่เป็น โอ เอส เอ เนาะ ก็อาจจะแนะนำในเด็กที่เป็น mild โอ เอส เอ เนาะ หรือว่าการในกลุ่มในคนที่แบบว่าผ่าตัด โอ เอส เอ ไปแล้วเนาะแล้วก็กลับมายังมีอาการหลงเหลืออยู่ ก็อาจจะมาใช้ยาในกลุ่มนี้ได้ ซึ่งยาที่ใช้ก็คือเป็น intranasal corticosteroid แล้วก็ leukotriene receptor antagonist นะคะ ซึ่งเขาก็พบว่าการใช้ยาทั้งสองกลุ่มนี้นะคะ ก็คือจะช่วยทำให้อาการของ โอ เอส เอ ดีขึ้น แล้วก็ขนาดของต่อมอะดีนอยด์เนี่ยเล็กลงค่ะสุดท้ายอีกเคสหนึ่งนะคะ ก็เป็นเด็กอ้วนเนาะคนนี้เด็กอ้วนอายุ สิบสอง ขวบเนาะก็ตอนแรกเนี่ยเขาเป็น severe โอ เอส เอ ทำ H ทำ พี เอส จี เนี่ยมี เอ เอช ไอ สามสิบ เนาะคนนี้ก็เลยส่งไปทำ ที แอนด์ เอ หลังทำก็ยังนอนกรนเหมือนเดิม แล้วก็ยังมีอาการตอนกลางวันเยอะเนาะทำทำ พี เอส จี post op ก็พบว่า เอ เอช ไอ เนี่ยได้ สิบห้า ก็คือก็ยังเป็น severe เหมือนเดิม ที่ทำยังไงดีเนาะอ่ะอันนี้ก็จะเป็น role ในการทำให้ positive airway pressure นะคะ ซึ่งการให้ positive airway pressure ก็คืออาจจะเป็นทั้งเป็น ซี แพป หรือ BiPAP อะไรเงี้ยแล้วแต่ severity ก็การให้ positive airway pressure เนี่ยมันก็จะทำให้เรื่องของ pharynx pharyngeal dilator muscle function เนี่ยดีขึ้น แล้วก็ลดการ collapse ของ pharynx แล้วก็ทำให้ airway upper airway resistance เนี่ยลดลง เพิ่ม เอฟ อาร์ ซี ได้ทำให้แบบว่าก็คือทำให้ลมเนี่ยมันเข้าเข้าสู่ร่างกายได้ดีขึ้นนะคะ ก็ indication ของเขาก็คือจะทำในกรณีที่ยังมี persistent โอ เอส เอ อยู่หลังจากที่เราผ่าตัดไปแล้ว หรือว่าในรายที่อ้วนมากๆเนาะหรือว่ามีปัญหาเรื่องของ neuromuscular disorder หรือว่ามีเรื่องของ craniofacial abnormality หรือว่าในคนที่ไม่สามารถรักษาโดยการผ่าตัดได้ นอกจากนี้ก็คือ non surgery management อื่น ๆ ที่สามารถทำได้ใน O S A ก็อย่างเช่น การทำ rapid maxillary expansion การใช้ oral appliance ซึ่งก็คือจะใช้ในคนที่แบบว่ามี maxilla maxilla หรือว่าบริเวณใบหน้าอะไรผิดปกติอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นทันตแพทย์จะจะดูแลเนาะแล้วก็การใช้ oxygen therapy ในระหว่างรอการรักษา definitive management ต่อไป ในเด็กที่อ้วนเนาะก็จะใช้ในเรื่องของการ weight reduction การทำ sleep position อย่างเช่นนอนตะแคงก็อาจจะช่วยได้ค่ะก็จบแล้วนะคะ ก็สุดท้ายก็คือจะฝากว่าก็ในการดูแลรักษาคนไข้ O S A เนาะก็จะเน้นเรื่องของ early diagnosis and treatment เนาะเพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ยก็จะพบว่าจะมีปัญหาเรื่องของ growth cognitive behavior ตามมาได้ แล้วก็การทำ adenotonsillectomy เนี่ยเป็น first line treatment ในเด็กที่มีเรื่องของ moderate to severe O S A ค่ะ การให้ positive airway pressure เนาะก็จะทำในคนไข้ที่ผ่าตัดไม่ได้ หรือว่าผ่าตัดแล้วมันก็ยังมีอาการคงเหลืออยู่ แล้วก็การใช้ inhale nas inhale nasal corticosteroid และ leukotriene receptor antagonist เนี่ยก็จะ recommend ในคนที่ที่เป็น mild O S A หรือว่าเป็นคนที่มี residual O S A หลงเหลืออยู่หลังจากการที่ทำผ่าตัดไปแล้วค่ะ ก็ O S A เนี่ยก็คือในการรักษาคือมันจะเป็น personalized medicine เนาะคือเราก็คือต้องดูว่าคนไข้ของเราเนี่ยมีมาด้วยอะไรเนาะมี underlying condition อะไรหรือเปล่า caregiver concern เป็นยังไงเพื่อเราจะได้ customize ว่าคนนี้ควรจะ investigation ยังไงเนาะแล้วก็ management ยังไงต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ